ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิสัย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับ
ผม
นี่ครับผม อ่า เสียงแทรกซ้อนหน่อยครับ คุณวิสัยกดปิดเสียงก่อนก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผม อ่า ลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ ตอนนี้ผม อ่า คุยอยู่กับคุณวิสัย ภูจันหา ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพุทราบ้านโพน
ครับ
อำเภออะไรครับคุณวิสัยตรงนี้
ครับ
อำเภออะไรเขาเรียก
อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ครับอำเภอ
ตอนนี้ผมกำลัง
ครับผม
คุยกับเกษตรกรที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรไม่ต้องบอกว่าปลูกอะไรครับ
ครับ
ด้านหลังก็คงจะเห็นอยู่ <laughs> คุณวิสัยพาคุณผู้ชม
นี่แหละครับ
อ่า แนะนำให้ชมสวนหน่อยครับ แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย
เนี่ยครับ
นี
เป็น่ พุทราแต่แต่เป็นช่วงปลายฤดูนะครับ
อธิบายให้ ปลายฤดู
แต่ลูกยังสวยอยู่ครับ ปลายฤดูแล้ว
ยังสวยอยู่ อะ
ยังสวยอยู่ครับ
ลูกไหนสวยพาไปชมหน่อยครับ ไปดูใกล้ ๆ หน่อย นี่ครับ เราก็ถ่ายทอดสดนะครับคุณผู้ชม คือว่าไม่ได้บอกกล่าวกันนะครับ
ครับผม
ผมก็รอคุณวิสัยตั้งแต่นู่น
ครับ
แปดโมงครับ ตอนนี้ สิบโมงกว่า แต่คุณวิสัยก็พยายาม พยายามมากครับ เมื่อกี้ไปหาหลานสาวมาช่วยจนถ่ายทอดสดได้
ลูกยังสวยครับ
อ่า อย่างที่เห็นครับ อา ๆ เดี๋ยวดูภาพก่อนดีกว่า อันนี้ยังไงครับ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
นี่ นี่เป็นพุทราพันธุ์นมสดนะครับ
ครับผม
นม นมบ้านโพน จริง ๆ แล้วเป็นนมบ้านโพน แต่ชาวบ้านเขาเรียกติดปากว่าเป็นพันธุ์นมสด มัน มันเรียกง่าย ๆ ครับ
ครับ
สืบสืบเนื่องมาจาก
พันธุ์นมสด
จริง ๆ แล้วพุทรา เขา เดี๋ยวนี้เรา เราจดทะเบียนแล้วว่าเป็นพุทรานมบ้านโพน ไม่ใช่ ไม่ใช่นมสดนะครับ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าไอ้ตัวนี้ทำไมถึงว่าพุทรานม
อา ครับ
จริง ๆ แล้วต้นกำเนิดก็คือเป็นพุทรามาจากไต้หวันนะครับ มาจากมันเป็นพันธุ์จาก
ครับอธิบายให้ คุณผู้ชมฟังมาเลยครับ พอดีผมดูว่าภาพชัดเจนหรือไม่
ครับ
คุณวิสัยอธิบายไปได้เลยครับ
ครับ มัน มันเป็นต้นตระกูลมาจาก ที่มาที่ไปมาจากไอ้ไต้หวัน แต่เราเอามาปลูก
ไต้หวัน
ครับ มันเป็นพุทราพื้นบ้านนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนเขาเรียกว่าพุทรา พุทราเหลี่ยม
อ๋อครับ
พุท
ๆ
พุทราพันธุ์เหลี่ยมครับ เอามาปลูกแล้ว
ครับผม
เราก็เลย มีไอเดียว่าต้องเป็นพันธุ์ของ ต้องมีเป็นเอกลักษณ์ของชื่อพันธุ์ของบ้านโพนของเรา
ครับผม
เราก็เลยได้ไป รู้จักกับไร่จุนจันทร์จากจากฝางนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาตาเอากิ่งตาเข้ามาติดผสมกับพันธุ์บ้านเราก็เลยกลายเป็นนมบ้านโพนของเราเนี่ยแหละครับ
โอ้ ครับผม เอาละครับ สัญญาณภาพน่าจะชัดเจนอยู่
แต่ก่อน
ผมกำลังเช็กดู
ครับผมแต่ก่อนเนี่ยมีลุงของผมเขาบอกว่าเขาเป็นบ้า
ครับผม ครับ <clears throat> อา ครับผม
เพราะว่า เพราะว่าที่นาที่ที่ไร่แต่ก่อนเราเราทำนา
ครับ
แล้วเขาเอาดินมาถมแล้วปรับปลูกต้นพุทราเขาบอกว่าลุงผมเป็นบ้าแต่เดี๋ยวนี้เป็นบ้าทั้งหมู่บ้านเลย
ครับผม โอ้ โอ้ <laughs>
เพราะว่า สองพันไร่แล้วครับ
สองพัน ไร่แล้วเหรอครับ จากคุณลุงไม่กี่คนเดียวนะ
ครับผมเดี๋ยวนี้สองพันไร่ครับผมเนี่ย
โอ้โฮ แสดงว่ากิจการ
ทั้งหมู่บ้านสองพันไร่ครับ
สองพัน ไร่ทั้งหมู่บ้านบ้านโพนนะครับบ้านโพน
ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับสองพันไร่ ครับผมเนี่ย
ครับผม โอ้โฮ ต้องชมเชยคุณลุงคนแรกเลยนะ ที่นำมาปลูกเนี่ย
ครับผมแต่
ชื่อคุณอะไรนะ
เขา
ย้ำชื่ออีกที
คนคนที่นำเขามาปลูกครับ
ครับผม ย้ำหน่อย
คือ
ย้ำหน่อยให้เกียรติหน่อย
คุณ คุณลุงสิริบุตรภูจันหาครับแต่เดี๋ยวนี้ท่าน
โอ้
ไปสบายแล้วครับ
ท่านไปสวรรค์
ครับท่านไปสวรรค์แล้วเดี๋ยวนี้
โทษทีนะ ผมยังไม่รู้ประวัติมาก่อน <laughs> ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วย
<chuckles>
เอ่อตอนนี้ต้องต้องเรียกว่า
ท่าน ท่านเสียชีวิตแล้วท่าน
นึก ระลึกถึงท่านนะ เป็นผู้นำอ่า
อ่าครับผม
ความมั่นคง ความยั่งยืนมาให้หมู่บ้านของเราเนี่ยครับผม
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้
คุณวิสัย โอ้โฮ ประวัติน่าสนใจมาก แล้วปัจจุบันนี่เขา เขายังไงครับ จะเป็น จี ไอ ไหมต่อไป เห็นเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เป็นอัตอัตลักษณ์ท้องถิ่น
เอ่อจดทะเบียนจีไอแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อ จี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
อืม สองพันไร่เป็นที่
เพราะว่าแนวทางของเราเนี่ยแปลงของผมเนี่ยเป็นแปลงเอ่อนำร่องนะครับ
นำร่อง นำร่อง
ครับ
ครับผม
ซึ่งเราทำแบบปลอดภัยที่สุด
ครับ ๆโอ้โฮน่า
แต่ไม่ปลอดสารไม่ปลอดสารก็คือบางครั้งเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีช่วยด้วย
ครับ อ๋อ ผสมผสาน
แล้วเรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องนี้เราไม่ใช้หรอกเพราะว่า
ครับ
เราใช้น้ำหมักแทนนะครับ
ใช้อะไรนะครับ ใช้ชีวภัณฑ์เหรอครับ?
ครับชีวพันธุ์หรือชีวภาพคือน้ำหมักเราทำเองคือลูกพุทราครับลูกพุทราเนี่ยลูกไหนมันร่วงร่วงลงสู่พื้น
น้ำหมักชีวภาพ ครับ ครับ
เราก็เก็บเข้าถังนะครับแล้วผ่านกระบวนการหมักแล้วเราทำเป็นปุ๋ยราดราดรอบโคนด้วยนี่ครับ
อืม โอ้
ตัวนี้
ยอดเยี่ยมเลยครับผม เรียกว่าเป็นวิธีการที่เกษตรกรสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ครับ เรา ทำได้ครับ
อืม ทำได้เองเลยครับผมหมุนเวียนมาใช้ใหม่
ครับ
ตอนนี้ซึ่ง อ่า ภาครัฐเนี่ยเขากำลังส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งสอดคล้องกับวิถีของพี่น้องโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าพี่น้องเราก้าวหน้าไปเยอะทีเดียว
ครับ
อันนี้ อ่า คุณวิสัยกำลังพาเดินชมสวนนะครับคุณผู้ชม ระบบสัญญาณคลื่นบางช่วงอาจจะไม่ดีมากนัก แต่ว่าเราจะพยายามสื่อสารช่วม เชื่อมโยงกับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศนะครับ วันนี้คุณ อ่า วิสัยนะครับ อ่า ทำไมชื่อว่าไร่มดแดงครับ อ่า บอกหน่อย บอกหน่อย ตอนนี้เรารู้ประวัติ
คือจริงๆแล้วประวัติมาจากไอ้ผมผมวิสัยผู้จันหาเนี่ยแต่งงานมาสิบเอ็ดปี
ครับ อา
ถึงมีลูก
ๆ ๆ
ตอนนั้นผมดูทีวีเรื่องเจ้าชายสลัม
โอ้โฮ
นางเอกเขาชื่อมดแดงนะครับนางเอกเขาชื่อมดแดงครับผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงนั้นยุ้ยจิรนันท์ฮะเป็นเป็นนางเอก
นางเอกชื่อมดแดง ครับผม ครับ ๆ
ก็เลยชอบชอบ ชอบก็เลยเอามาพอดีมีลูกก็ตั้งชื่อ คือชื่อน้องมดแดง
โอ้ ครับ โอ้โฮ
นะครับ ความเป็นไปเป็นมานะครับ
โอ้โฮ
และก็
ผมเนี่ยเพิ่ง
ทำไมถึงชื่อไร่มดแดง
เพิ่งทราบ
เพราะว่ามีลูกสาวคนเดียว
อืม
ยังไงก็เป็นของเขาทั้งหมดก็เลยตั้งเป็นชื่อของเขาเลยครับผม
ครับ โอ้โฮ นี่สุดยอดเลย ความคิดของพี่น้องเกษตรกรไทย คุณวิสัย ภูจันหา เจ้าของไร่มดแดง ต้องภาคภูมิใจเลยครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ใช้ อ่า ตั้งชื่อลูกก็มดแดงเหมือนกัน ชื่อไร่ก็ไร่มดแดง
ครับผม
เพราะว่าต่อไปก็จะเป็นของลูก
ครับ ครับผม
โอ้โฮ สุดยอด ๆ เขาเรียกว่ามี Story ครับคุณวิสัย
<chuckles>
<laughs> มี Story <laughs> สุดยอดเนี่ย
ครับผม
จริง ๆ Story พวกเนี้ย คือพี่น้องเกษตรกรเขาก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะ ตอนหลังก็ศัพท์การตลาดสมัยใหม่
ครับ
บอกว่าต้องมีเรื่องราว ต้องมี Story ถึงจะมีมูลค่าราคาสินค้าเกษตร ตอนนี้คุณวิสัยพา พาเดินชม อันนี้แปลงที่ หนึ่ง ที่ สอง ครับ เห็นบอกว่ามี สอง แปลง
แปลงแปลงที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีร้อยแปดสิบแปดต้นนะครับ คือ
ครับผม
แต่แปลงที่สองอ่ะไม่สามารถช่วยพาไปได้เพราะว่าห่างไกลกันอีกหนึ่งกิโลสองกิโลนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เอาแปลงนี้ก่อน <chuckles>
ครับ
ครับ แปลงที่เห็นนี่กี่ไร่ครับกี่ไร่?
เนี่ยขนาดขนาดแปลงที่เห็นนะสามไร่สองงานครับ
สาม ไร่ สอง งาน นี่ครับ สามไร่
ครับ
สอง งานนะครับคุณผู้ชม ก
ร้อยแปดสิบ
็ ครับ
เนี่ยผลผลิตเสริม
เขาเรียกว่า ครับ ตอนเนี้ยคือปลายฤดูนะครับ นะ ไอ้นี่อะไรครับ
ครับผม
ผลผลิตเสริมนี่คืออะไรครับ?
อ่า ลูกฟักฮะ ฟักหอมพันใบเตย
อ๋อ
ลูกหนึ่งก็ประมาณห้ากิโล
ปลูกใต้ต้นพุทรา ครับผม
ปลูกไว้ตามรอบโคนครับ
ปลูก ตามรอบโคนพุทรา โอ้โฮ นี่เป็นภูมิปัญญาอีกอันหนึ่งครับ
ครับผมเนี่ย
ซึ่งในท้องถิ่นอื่นอาจจะยังไม่มี
ครับเนี่ย
นะ
ฮะมันจะปลูกได้
โอ้
แล้ว
ครับ ปลูกได้ด้วยนะครับ
ลูกเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เรื่อง ครับ
เนี่ย
เรื่องแสงแดดนี่ส่องไปถึงนะครับ
เยอะนะครับเนี่ย
โอ้โฮ ลูกใหญ่ครับ ชื่อ ชื่อฟักอะไรครับเนี่ย?
ลูกใหญ่ฮะ ลูกหนึ่งประมาณห้ากิโลฮะน่ะ
ห้า กิโล
เห็นไหมครับ
ครับ เห็นครับ เห็นชัดเจนเลยครับ
สี่โล สี่โลถึงห้าโลครับน่ะ
เห็น ๆ ๆ
เยอะฮะ
ครับผม ๆโอ๊ย
เนี่ย
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอด
เนี่ยฮะ
อา มีทั้งที่ อ่า อ่านั่งร้านด้วยแล้วก็ที่พื้นดินด้วยสวยครับเห็นแล้วฮะชื่อชื่อฟักพันธุ์อะไรครับฟักพันธุ์อะไร
ครับ นะ ฟักฟักหอมพันใบเตยครับ
ฟักหอมพันธุ์ใบเตยได้กลิ่นใบเตยไหมหรือเปล่าครับกลิ่นหอมใช่ไหมครับ
อ๋อหอมครับถ้าถ้ามีถ้าแตะถึงถึงใบอย่างนี้มันจะออกกลิ่นหอมเลยครับเนี่ยเนี่ย
ครับ
มันจะหอมเลยครับ
อ๋อครับผมแต่
เวลาไป
ที่ใบหอมเลย
ทำอาหารไปแกงอะไรหอมครับ
โอ้โหเหมือนเหมือนไอ้นี่แตงกวากลิ่นใบเตยคุณวิสัยเคยปลูกไหม พันธุ์ผลิตผลมาใหม่
โอ้ตอนนั้นยังไม่เคยครับตอนนั้นยังไม่เคยปลูกเลย
ยังไม่เคย อ่าแต่นี่ฟักหอมใบเตยครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่ครับ
แล้วจะ
ทีนี้
ลองค้นคว้าหามาปลูกเพิ่มอีก
ได้ครับได้ครับ <chuckles> เยี่ยมยอดทีนี้ฮะผมถามมาที่
ขนาดใต้ถุนรอบโคนฮะ
ครับผมไอ้นี่ปลูกอะไรครับที่อีกอีก
ยังขนาด ในต้นนี้ต้นพริกฮะ
อ๋อพริกตอนนี้แพงมากนะครับพริกขี้หนูเนี่ย
ปลูกผมและรอบโคนให้เราเนาะ
ปลูกรอบโคน
ครับ
ได้ได้ผลผลิตหรือยังครับ
ครับผมเนี่ย ตัวพริกเหรอครับ
อ่าครับผม
อ๋อได้แล้วครับได้ครับได้ฮะ
ได้แล้วนะ
แล้วเราไม่ได้ซื้อเลยฮะได้ไม่ได้ซื้อตลอดปีเราเราไม่ได้ซื้อพริกเลย
ครับผม
เพราะว่าเราปลูกไว้ตามรอบโคนฮะ
ครับผมอ่าฮะ
เนี่ย
ไม่ต้องซื้อเลยพริกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ่า พันธุ์พื้นบ้านของเราเนี่ยแหละครับ
โอ้พันธุ์พื้นบ้านทนโรคเลยนะ นี่ครับ ผมก็อยู่กับคุณวิสัยนะฮะ ภูจันหา อ่าตอนนี้ระบบสัญญาณเรา อ่าคุณวิสัยครับได้ยินผมไหมครับ สัญญาณโทรศัพท์อาจจะนิ่งไปนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าอยู่ไกลกันพอสมควรนะครับ คุณวิสัยครับลองเดินมาขยับตรงที่สัญญาณโทรศัพท์ อ่าดีๆนะครับผมผมก็จะว่าคุณวิสัยพาเดินไปเรื่อยฮะก็ลึกไปเรื่อย นะครับ กำลังรอระบบสัญญาณภาพอยู่นะครับ ในระหว่างรออยู่ผมก็คุยให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งก่อน วันนี้อ่าเราได้คุยกับคุณวิสัยอ้าวสัญญาณหลุดไปครับ ยังไงเข้ามาใหม่นะไม่รู้เข้าถูกหรือเปล่านี่ครับ คุณวิสัยภูชันหา อยู่ที่นู่นครับอ่าบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งคุณวิสัยเนี่ยแกปลูกปลูกพุทรา นะฮะพุทราดมสดนะครับ แล้วปลูกแล้วถือว่าเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่เริ่มต้นริเริ่มในการปลูกพุทรานะครับ เราเองเมื่อกี้ยังคุยประวัติกันอย่างไม่ละเอียดเนื่องจากว่า ทางคุณวิสัยก็ไม่ไม่เคยใช้ระบบการถ่ายทอดสดแบบนี้มาก่อนนะครับตอนแรกเราก็ส่งลิงก์ไปปรากฏว่าเข้ายังไม่ถูก ต้องเดินทางไปอีกที่หมู่บ้านหนึ่งครับเพื่อไปถามหลานอันนี้ผมต้องขอชมเชยเลยครับว่ามีความพยายามอย่างยิ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกรด้วยของตัวแทนของเกษตรกรที่ที่ปลูกพุทราบ้านโพนซึ่งตอนนี้เป็นพุทรา จี ไอ ครับเป็นพุทราที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หมายความว่าปลูกที่ท้องถิ่นอื่นรสชาติก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก็เลยได้รับเป็นพุทรา จี ไอ ครับ ทีนี้ ช่วงปีจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ย ก็คือช่วงปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ สองห้าหกหนึ่งทาง ไปรษณีย์ไทยเนี่ย เข้ามาส่งเสริมเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยพุทรา ราคาตกต่ำนะฮะเกษตรกรปลูกกันทั้งหมู่บ้านที่บ้านโพนเนี่ยจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางไปรษณีย์ไทยก็ ก็มีก็เรียกว่าขายในระบบออนไลน์นะฮะก็คือให้สั่งซื้อแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไทยในปีหกหนึ่ง ในปีหกหนึ่งนี่เดี๋ยวนะขอโทษที่ผมไม่ได้เอาภาพมาให้ชมสักครู่เดียวเดี๋ยวผมจะลองดูค้นภาพในระหว่างรอ สัญญาณจากคุณวิสัยนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะสามารถ เข้ามาได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าบางทีเกษตรกรเราก็ไม่คุ้นเคย ในระบบออนไลน์ตรงนี้นี่ครับ นี่ครับ ช่วงนั้นช่วงปีหกหนึ่งไปรษณีย์ไทยก็เปิดตัวพุทราบ้านโพนนะครับชื่อบ้านโพนนะครับ ใช้แบรนด์ว่าทันสุขทันสุขหมายความว่าส่งปุ๊บ <laughs> กินแล้วมีความสุขอย่างกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะประมาณนี้ก็ไป ร่วมมือกับชาวบ้าน มา ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถ สั่งซื้อพุทรา แล้วก็ส่งไปให้ถึงบ้านเลย หลังจากปีช่วงปีหกหนึ่งเนี่ยก็สื่อมวลชนต่างๆลงข่าวกันเกลียวกราวอย่างภาพที่ผมมาให้ชมเนี่ยเป็นภาพจากไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์เขียนโดยคุณ คุณ น้องชายผมเนี่ยคุณกรวัฒน์วีนินนะฮะนี่ครับผมเอาภาพมา <coughs> ก็ลงกันหลายสื่อครับผู้จัดการออนไลน์ลงกันหลายสื่อมติชนออนไลน์ต่างๆลงกันเยอะเส้นทางเศรษฐี ลงกันเยอะผมเองก็เคยลงและทีนี้ ก็พอปีหกหนึ่งปั๊บพุทราตรงนี้ก็เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วประเทศครับ แล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยขายพุทราได้ราคาดี นะครับขายได้ราคาดีนะและเป็นพุทรา จี ไอ จนปัจจุบันนี้ราคาดีมากจากเดิมกิโลละสิบบาทถึงสิบสองบาทนะครับปัจจุบันนี่เมื่อกี้ ตอนก่อนที่เราจะเข้าออนไลน์ถ่ายทอดสดเนี่ย ระหว่างเดินทางนั่งรถคุณวิสัยบอกว่า ออกจากสวนตอนนี้กิโลละสี่สิบบาทครับ โอ้โหมันต่างกันลิบลับเลยปีหกหนึ่งกิโลละสิบกว่าบาทสิบสองบาท เห็นไหมครับแล้วตอนนี้ขายดีมากเป็นช่วงปลายฤดูกาลนะครับแล้วก็ไม่ขายดีทางออนไลน์อย่างเดียวนะฮะพ่อค้าแม่ค้า ที่ทราบข่าวก็มาซื้อหากันจนเรียกว่าราคาได้ดีกว่าที่เคยส่งให้กับไปรษณีย์เสียอีกนี่อย่างนี้เลยครับ อ่าเป็นต่อเนื่องจากที่ไปรษณีย์ไทยให้การส่งเสริมตอนนี้ราคาดีมากพ่อค้าก็มาซื้อกันนะครับ มาซื้อกันทำให้พุทราตอนนี้ออกจากสวน <coughs> กิโลละสี่สิบบาทแล้วไปถึงผู้บริโภคกิโลละ เกือบร้อยบาทครับตอนนี้นี่อย่างนี้เลยครับตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยปลูกกัน สองพัน กว่าไร่ จากเดิมที่คุณลุงคนหนึ่งเป็นผู้เริ่มต้นในการปลูกนะครับ <coughs> อันนี้ผมฟังจากคุณวิสัยแล้วครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า คุณวิสัย <laughs> ยังเข้าระบบออนไลน์อาจจะไม่ถูกนะครับเมื่อกี้ต้องขับรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับแล้วก็พยายามภาวนาตลอดเส้นทางว่าอย่าให้ระบบสัญญาณมันขาดหายไปตอนนี้ก็ก็ขาดหายไปในระหว่างที่เราพูดคุย นะครับก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของว่ากางมุ้งนะฮะพื้นที่ปลูกเนี่ยสามไร่เศษ กางมุ้งกางมุ้งเนี่ยทั้งสามไร่เศษเลยครับพอดีมีคุณผู้ชมฮะสงสัย หลังจากที่ผมได้ได้สื่อสารผ่าน ผ่าน Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ สื่อสารผ่าน Facebook ก็มีคน มีคุณผู้ชมสอบถามเดี๋ยวนะครับ นี่ครับที่ผมลงในใน Facebook ไปนะฮะก็มีผู้ชมสอบถามว่า นี่ครับเดี๋ยวอ่านได้ฟังนะครับ ในใน Facebook ก็มีถามกันเยอะครับมีกดไลค์มาทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเจ็ดท่านด้วยกันแล้วก็แชร์ไปทั้งหมดสี่สิบเจ็ดครั้ง มีความคิดเห็นคิดเห็นสิบห้ารายการ ส่วนใหญ่จะถามเรื่องของต้นพันธุ์มีขายอยู่ไหม นะครับ นี่นะฮะผมดูให้คร่าวๆอยากเห็นภาพมุ้งจังเลยครับคุณป๊อกสุรชัยซึ่งผมตั้งใจว่าจะคุยเรื่องมุ้งด้วยครับวันนี้ว่าพอดี เกษตรกรหลายท่านสงสัยเรื่องของกางมุ้งสามารถกางได้ในพื้นที่สามไร่สี่ไร่ ต้องมีต้นทุนยังไงลงทุนยังไงอายุการใช้งานมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สามารถป้องกันเรื่องของแมลงวันทองที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของพุทราเนี่ย ได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับบังเอิญระบบสัญญาณเราหลุดไปนะครับ ถ้าสามารถกลับมาใหม่ก็เดี๋ยวจะคุยกันใหม่นะครับระหว่างนี้ ผมให้ดูความเห็นใน Facebook ในเพจ Facebook ชื่อเกษตรก้าวไกลไปด้วยกัน นะฮะที่ทีมงานเราได้จัดทำขึ้นมานะฮะส่วนใหญ่จะถามเรื่องของ อยากได้สายพันธุ์มาปลูก นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่อคุณชลวิทย์ชลวิชาบอกว่าพุทราไร่มดแดงอร่อยมากหวานกรอบ นี่ครับให้ดูเพียงคร่าวๆก่อนนะครับ ในระหว่างรอระบบสัญญาณอยู่นะครับ นี่ครับก็ นี่ครับเสียดายมากๆเลยคุณวิสัยน่าจะเข้ามา ไม่ได้นะครับแต่อยากจะย้ำคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนะครับมีความเห็น อ่าได้ยินแต่เสียงลุงพรเดี๋ยวนะครับ นี่ครับ เห็นไม่เห็นภาพเหรอครับ กาฬสินธุ์นอกจากมีกุ้งตัวโตๆมีปลาดุกมีฝายด็อกเตอร์ต๋องยังมีพุทรานมสดอีก เมืองน้ำดำสุดยอดนอกจากนี้มีเงินกาฬสินธุ์ของพี่โชดึกโชดึกอีกด้วยครับนี่ ทางทีมงานแจ้งมาครับ ครับ แล้วก็ ทางคุณเสก ถามว่าดูแลรักษาง่ายไหมครับอันนี้เป็นประเด็นที่จะถามคุณวิสัย แต่เนื่องจากว่าสัญญาณหลุดไปครับระหว่างพูดคุยระหว่างพาเดิน มุดมุ้งมุดมุ้งดีกว่ามุดมุ้งพุทราสัญญาณหลุดไปนะครับ คุณ เอ็มแม็กมนตรีบอกว่าคิดถึงพิธีกรครับอาหาขอบคุณมากครับพิธีกรก็คิดถึงคุณเอ็มแม็กเช่นกันครับคุณมนตรีครับทักทายมาเช้าวันนี้เราเสียดายครับ ระบบสัญญาณเรามีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นอุปสรรคแล้วครับผมก็จะพยายามต่อไปนะฮะแก้ไขกันต่อไปตอนนี้ฟังผมคนเดียวไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวนะฮะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยครับพยายามติดต่อคุณวิสัยอยู่เดี๋ยวนะ ในระหว่างที่พูดคุยนะ อ่าผมก็ลืมเตรียมคลิปมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยวนะครับผมขอลองโทรหา กันสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ คือ เดี๋ยวนะครับผมลองดูว่าคุณวิสัยจะเข้าได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของปกติครับ ปัญหาในการสื่อสาร กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งอยู่ห่างไกลกันครับ แต่ว่าโชคดีครับหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็เรียกว่าได้ตื่นตัว ในการใช้ระบบออนไลน์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ สายว่างแต่ไม่มีสัญญาณครับ เอาละครับ ผมเข้าใจว่าคุณวิสัยอาจจะกำลังเดินทาง <laughs> ไปหาหลานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะเพื่อที่จะต่อสายเข้ามาใหม่ระหว่างนี้นะผมจะขอคุยกันอีกเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณวิสัยไม่เข้ามาก็อาจจะไว้ใน ในโอกาสหรือช่วงต่อไปครับที่ระบบสัญญาณดีฝ่านี้ผมเล่าต่ออีกนิดหนึ่งครับว่าวันนี้จริงๆอ่ะผมเองแล้วก็ทีมงานเกษตรก้าวไกลเนี่ยตั้งใจจะใช้ กรณีของคุณวิสัยเจ้าของไร่มดแดงเนี่ยวันนี้ว่าจะเป็นปฐมฤกษ์หน่อยแต่ว่า เนื่องจากระบบสัญญาณมีปัญหาอย่างที่ผมบอกไว้ทำให้เวลาเราเลทมาแล้วก็ตอนนี้ก็สัญญาณหลุดไปหายไป คือผมเองเนี่ยอยากมีความตั้งใจว่าในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรมีผลผลิตออกเยอะๆนะครับ เช่นในเดือนหน้าเนี่ยทุเรียนก็ทุเรียนก็จะเริ่มออกแล้วครับ พวกมังคุดพวกเงาะพวก ผลผลิตต่างๆช่วงเดือน มีนาเมษาพฤษภาไปจนถึงเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับลิ้นจี่ลำลงยำไยต่างๆนะฮะมะม่วงต่างๆนะครับก็จะมีผลผลิตบางทีก็เยอะจนล้นตลาดทำให้ราคาตกต่ำ หลายหน่วยงานก็ได้ช่วยกันนะครับโดยเฉพาะภาครัฐ อย่างเช่นอของกระทรวงเกษตรเขาก็มีบอร์ดพลุมีมีเขาเรียกว่ามีคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้ตรงนี้ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาเป็น ตำแหน่งก็คือเป็นเลขานุการในในบอร์ดตรงนี้ผมเองก็ประสานไปที่กรมส่งเสริมเมื่อเมื่อวานซืนนะครับว่าทำยังไงผมเองเป็นสื่อมวลชนเกษตร ทำยังไงที่จะช่วยเหลือออกข่าวสื่อสาร ของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมีผลผลิตเนี่ยนะครับให้สามารถรับรู้กันเช่นช่วงนี้มีพุทรานะครับเราก็กระจายข่าวออกไปว่ามีสวนไหนอย่างไรใครอยากซื้ออยากหาโลละเท่าไหร่ สามารถส่งตรงจากสวนไปถึงผู้บริโภคนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้จะช่วยเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งนอกจากที่จะต้องขายผ่านพ่อค้าอยู่แล้วนะครับก็มาขายผ่านจากสวนโดยตรง นะครับอันเนี้ยก็เลยวันนี้จะใช้กรณีของพุทรานมสดไร่มดแดงเนี่ยจะเป็นต้นแบบจะเป็นโมเดลหมายความว่าต่อไปผมก็จะนัดเกษตรกร คนนั้นคนนี้ที่กำลัง มีผลผลิตจากสวน หรือไม่เฉพาะเรื่องของไม้ผลนะครับเรื่องของปลาปลากระพงกุ้งก้ามกรามนะครับช่วงไหนเกษตรกร ฟาร์มไหนสวนไหนมีผลผลิต ออกเยอะเราก็จะสื่อสารออกไปเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับผมคิดว่าแม้ว่าเราจะเป็นสื่อมวลชนเกษตรเล็กๆถ้าเราได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็จะสามารถสื่อสารออกไปนะครับแล้วบางทีสื่อยักษ์ใหญ่ หรือสื่อที่ใหญ่กว่าพวกผมเนี่ย ทราบข่าวก็จะได้ ช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆกรณีที่ผมเคยสัมภาษณ์เคยไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็มาลงในช่องทางในเว็บไซต์ของเกษตรก้าวไกลแล้วก็ในเพจเกษตรก้าวไกลใน YouTube เกษตรก้าวไกลไปด้วยกัน ก็พอลงไปสื่ออย่างอื่นนะครับที่ก็เป็นสื่อทีวีบ้างสื่อใหญ่ๆบ้างเขาก็สามารถไปถ่ายทำต่อได้อีก อันนี้ก็จะเป็นโอกาส ในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้สื่อสาร ออกไปว่า เรามีผลผลิตมีสินค้าอะไรบ้างนะครับอันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ แล้วทางกรมส่งเสริมการเกษตรที่ผมได้ประสานอย่างกรณีของ อ่าคุณ วิสัยภูจันหานะครับที่ที่ผมตั้งใจจะคุยให้จบวันนี้แต่ไม่จบ <laughs> สงสัยต้องมีภาคสองนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะใช้กรณีของวันนี้เป็นต้นแบบผมใช้ชื่อว่า มดแดงโมเดลครับคำว่ามดแดงโมเดลเนี่ยผมไปค้นใน Google เนี่ยปรากฏว่า ไม่สามารถค้นผมได้เจอเลยเจอแต่ไอ้เจ้ามดแดงไอ้ที่เป็นตัว ไอ้เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเป็นโมเดลอ่ะแบบนั้นหมดเลยนะครับก็ ตรงนี้ผมก็เลยเนี่ยใช้ชื่อว่ามดแดงโมเดลค้นไปใน Google เนี่ยยังไม่เจอผมเลยยังไงก็ฝากคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะช่วยแชร์ข่าวช่วยกระจายข่าวกันไปด้วยว่าทางเกษตรก้าวไกลมีความตั้งใจ ที่จะใช้กรณีของวันนี้เนี่ยสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทย ไม่ว่าอยู่ภาคเหนือภาคอีสานนะภาคตะวันตกภาคตะวันออก ไปจนถึงภาคใต้ ถ้าท่าน มีผลผลิตอยากจะสื่อสารผ่านออนไลน์ตรงนี้ผมคิดว่าเราช่วยได้นะครับเราช่วยได้ นะครับก็ฝากกันไว้ครับติดต่อมาได้ที่ถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ถ้าเป็น เบอร์ผมก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้าเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก หก สี่ เก้า ศูนย์ เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยครับแล้วก็สื่อสารเข้ามา เราก็จะได้ช่วยกันครับนะฮะก็ในเช้าวันนี้ก็กันพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็พยายามติดต่อคุณพิสัยก็ไม่สามารถกลับมาได้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับก็ทุกอย่างย่อมมีปัญหาอุปสรรคบ้าง นะครับนี่ครับ ก็ให้ชมรูปพุทราที่สวนคุณวิสัยไปก่อนนะครับของไร่มดแดงครับนี่นะฮะสวยไหมครับ และนี่เพื่อนเกษตรกรนี่ครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณแล้วฮะขอบคุณคุณวิสัย เป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะฮะที่ได้เข้ามาทักทายกันในเช้าวันนี้ ที่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ผมก็ต้องพยายามต่อไปครับเดี๋ยวจะลองติดต่อดูถ้าสามารถติดต่อได้เดี๋ยวคุยกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ยังมีอีกครับ นะฮะก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามกดติดตามเกษตรก้าวไกลไว้ได้เลยครับเราจะมีการสื่อสาร ออนไลน์แบบนี้เป็นระยะระยะเป็นระยะเป็นระยะ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ เดี๋ยวนะครับมีความเห็นอีกหนึ่งท่านเข้ามา ครับ ครับผมก็วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยแล้วครับที่ได้ช่วยประสานงานนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ